สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยานพาหนะไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Electric Trike Camper รถ สาม ล้อไฟฟ้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อการท่องเที่ยว การพักผ่อนและการเดินทางไกลในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าเป็นทั้งรถทั้งบ้านและทั้งเพื่อนคู่ใจในเวลาเดียวกันสำหรับใครที่กำลังมองหายานพาหนะที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวก ความประหยัดและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รถรุ่นนี้อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน Electric Trike Camper สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ล้ำสมัย แต่ยังคงความเป็นมินิมอลให้ดูสะอาดตา โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุอลูมิเนียมผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ทั้งเบาและแข็งแรงมาพร้อมกับการเคลือบสีพิเศษที่ทนต่อแสงแดดและรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี ไฟหน้า แอล อี ดี แบบแมทริกที่ให้ลำแสงคมชัดและประหยัดพลังงาน ส่วนด้านท้ายก็มีไฟท้าย แอล อี ดี แบบเส้นต่อเนื่องที่สวยงามและช่วยให้รถโดดเด่นยามค่ำคืน ในส่วนของล้อและระบบรองรับตัวรถใช้ล้อขนาดใหญ่พิเศษที่ออกแบบให้เหมาะกับทั้งถนนในเมืองและเส้นทางธรรมชาติ ระบบกันสะเทือนปรับไฟฟ้าอัตโนมัติ สามารถปรับความนุ่มนวลหรือความแข็งได้ตามสภาพถนน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบในเมืองหรือเส้นทางขรุขระในป่า รถคันนี้ก็พร้อมลุยทุกเส้นทาง มาดูภายในกันบ้าง Electric Trike Camper ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ในบ้านขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ได้ ภายในกว้างขวางเพียงพอสำหรับ สองถึงสาม คนมีการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัว เริ่มจากเบาะนั่งที่สามารถปรับเป็นที่นอนได้ เบาะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์พรีเมียมที่ทนทานและทำความสะอาดง่าย ด้านในติดตั้งหน้าต่างบานใหญ่พร้อมม่านบังแสง ทำให้ผู้โดยสารสามารถมองวิวธรรมชาติได้อย่างเต็มตา ฟังก์ชันด้านความบันเทิงก็ไม่แพ้รถยนต์รุ่นใหญ่ มีหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบห้า นิ้วรองรับทั้งการนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบสั่งงานด้วยเสียง และยังสามารถใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถ เช่นไฟส่องสว่างเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กและแม้กระทั่งการควบคุมระบบชาร์จพลังงานของตัวรถ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการออกแบบพื้นที่พักผ่อนด้านหลัง สามารถกางเป็นที่นอนขนาดเล็กได้ มีตู้เก็บของขนาดกระทัดรัดสำหรับใส่เสื้อผ้า อาหารแห้งหรืออุปกรณ์ camping นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับติดตั้งเตาไฟฟ้าแบบพกพา และช่องเสียบปลั๊กไฟจากแบตเตอรี่ภายในตัวรถ เรียกได้ว่าเป็น camper ขนาดย่อมที่มีครบทุกฟังก์ชันสำหรับการเดินทางแบบ road trip ในแง่ของสมรรถนะ Electric Trike Camper ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หกสิบ กิโลวัตต์ที่ให้แรงบิดสูงทันทีเมื่อกดคันเร่ง ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงเป็นไปอย่างมั่นใจ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง แบตเตอรี่ที่ติดตั้งมาเป็นแบบลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ ความจุ สี่สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และสภาพถนน ระบบชาร์จไฟรองรับทั้งการชาร์จปกติและการชาร์จเร็ว โดยการชาร์จเร็วสามารถชาร์จจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าสะดวกมากสำหรับคนที่ต้องการออกทริประยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จย้อนกลับที่สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกได้ เช่นการใช้ไฟสำหรับตั้งแคมป์หรือชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในเรื่องของความปลอดภัยรถรุ่นนี้ก็ไม่แพ้ใครมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดทำให้การควบคุมและการใช้งานเป็นไปได้อย่างง่ายดาย แม้ในพื้นที่แคบก็สามารถจอดได้สบาย สำหรับราคาวางจำหน่าย Electric Trike Camper สองพันยี่สิบหก จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสองพัน ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก หากคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ หกแสนห้าหมื่น ถึง แปดแสน บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับฟังก์ชันและความสามารถที่ได้ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการเดินทางและการผจญภัย พูดกันตามตรง Electric Trike Camper สองพันยี่สิบหก เป็นเหมือนการผสมผสานระหว่างความเป็นยานพาหนะไฟฟ้าและความเป็นบ้านเคลื่อนที่ มันตอบโจทย์ทั้งเรื่องการประหยัดพลังงาน ความคล่องตัวในการขับขี่และการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะใช้เป็นรถสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน หรือใช้เป็นรถคู่ใจออกทริปพักผ่อนช่วงวันหยุด รถคันนี้ก็พร้อมจะมอบประสบการณ์ที่แตกต่างจากการเดินทางแบบเดิมๆ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวเต็มๆ ของ Electric Trike Camper รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จาก Wheel Wonder หวังว่า ทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่า รถคันนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Wheel Wonder ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป สวัสดีครับ